นิดหนึ่งไม่งั้นถ้าเราบอกว่าเอออยากให้อยากให้มันก็จะไม่เกิดนะครับอันนี้ไอ้รูปนี้ที่โชว์ให้ดูเนี่ยครับอยากให้ดูไอ้ลูกศรนะครับลูกศรที่เขียนว่า vertical เนี่ยอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันในประเทศไทยหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณได้ license ไป สองจี เนี่ยคุณก็ต้องสร้าง เอ เอส ก็ต้องสร้าง Dark Fiber ต้องติดอุปกรณ์แล้วก็ต้องมี Service อันนี้ฮะมันก็จะเป็นเพราะฉะนั้นถ้ามี เอ เอส ก็จะมีไอ้เนี่ยหนึ่งแท่งมี True Move ก็มีอีกหนึ่งแท่งมี ดี แท็ก ก็มีอีกหนึ่งแท่งมี Hutch ก็มีอีกหนึ่งแท่งแท่งจะสั้นจะยาวคือแบบว่าเงินไม่เท่ากันก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้สิ่งที่อยากจะนำเสนอนี่จะเป็นสิ่งที่อยู่ขวาสุดนะครับก็คือว่าให้แบ่งอันนี้ออกไปเป็นสามส่วนเลยนะครับซึ่งอย่างน้อยที่สุดส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนที่ มันแชร์ได้เหมือนถนนหลวงนะครับมันเป็นสิ่งที่แชร์ได้สมัยก่อนอาจจะแชร์ยากหน่อยแต่สมัยนี้ทุกอย่างมันวิ่งบน ไอ พี หมดแล้วถ้าเรามี Dark Fiber เนี่ยมันแชร์ได้แล้วมันจะทำให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติไม่ใช่แค่สามบริษัทนี้นะครับอย่างเช่นกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการอยากจะต้องการต่อ network ให้เข้าโรงเรียนสาม สามหมื่นโรงเรียนทั่วประเทศเพื่อจะใช้ network นี้ก็สามารถมาแชร์ใช้ได้หรือแม้กระทั่งอนามัยที่อยู่ตามชนบทต้องการที่จะใช้ network นี้ก็มาแชร์ใช้ได้ไม่ใช่ต้องมาสร้างใหม่ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ฮะใครอยากจะทำอะไรสร้างใหม่ ก็สร้างเนี่ยทั้งแท่งในใหม่หมดเลยก็กลายเป็นอย่างนั้นแล้วปัญหาคืออะไรฮะเงินก็มีอยู่แค่นี้กว่าจะสร้างก็สร้างไม่ได้เต็มที่ถูกไหมครับเพราะทุกคนก็สร้างอันนี้ แต่ถ้าเรามีอันที่ขวามือสุดเนี่ยมันจะเกิดให้มันจะทำให้สามารถเกิด ลูกศรสองอันตรงกลางได้อย่างดูนะครับที่เขียนว่า Dark Fiber Model เนี่ยผมคาดว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าเรามี Dark Fiber ที่รวมกันได้เนี่ยบริษัทบริษัทอย่าง เอ เอส ดี แท็ก True Move ก็อาจจะมาขอเช่าบอกเอ้ผมขอทำในส่วนที่สองกับส่วนที่สามเองได้ไหม แต่ถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์สมเกียรติพูด เอ็ม วี เอ็น โอ เขาอยากจะทำโมเดลที่เป็นโมเดลที่เรียกว่า bit stream ก็คือว่าเขาขอทำเฉพาะอันสุดท้ายเพราะเขาไม่อยากลงทุนแม้กระทั่งอุปกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทำแบ่งเป็นสามส่วนเนี่ยมันจะทำให้เกิดอันที่สองและอันที่สามได้ด้วยนะครับคือมัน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 เป็นการเปลี่ยน structure แล้วมันจะแก้ปัญหาที่เราเคยคุยกันว่ามันมีปัญหาอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของปัญหาปัจจุบันเมื่อกี้ที่พูดนะครับถ้าลองดูด้านซ้ายมือจะเห็นอันนี้เป็นตัวเลขประมาณการนะครับว่าปัจจุบันอย่างน้อยเรื่องของเสาที่เราจะพูดกันเล่นๆบ่อยๆนะครับโอ้โหเสาเดินไปตรงนี้อย่างจุดที่เราอยู่เนี่ยอย่างน้อยมีเสาของ สี่บริษัทอยู่รอบๆตัวเราอย่างน้อยก็ต้องมีของ เอ เอส เจ้าหนึ่งแล้วล่ะของ ดี แท็ก เจ้าหนึ่งแล้วล่ะของ True Move เจ้าหนึ่งกับของ Hutch เจ้าหนึ่งอย่างน้อยตรงนี้มันต้องมีอย่างน้อยเนี่ยสี่เสาแต่จริงๆแล้วเวลาการทำเอ่อไอ้พวกนี้นะครับเขาอาจจะมีเสามากกว่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าลองดูไงครับว่าถ้าสมมติผมบอกว่าเอาเอาบอกว่าจริงๆแล้วเสาทั้งหมดมันแชร์ได้ซึ่งก็เข้าใจว่านทชก็มีความสนับสนุนในเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยสมมุติว่าขอมีแค่เสาของ เอ เอส เจ้าเดียวเลยครับทุกคนก็มาแชร์แปะแปะสัญญาณบนเสา เอ เอส ได้ อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นการประหยัดซึ่งผมลองคำนวณคร่าวๆนะจากที่เคยอยู่ผมรู้ว่าการสร้างเสาเสาหนึ่งเนี่ยใช้เงินประมาณสามล้านถึงห้าล้าน ถ้าเราแค่ลดว่ามาแชร์เสาของ เอ ไอ เอส ซึ่งเป็นไปได้ เราจะประหยัดเงินประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท แค่เรื่องเสานะครับ ไม่ได้รวม dark fiber ไม่ได้รวมอะไรนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งว่ามันได้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วว่าการแชร์เนี่ยมันแชร์ได้นะครับ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่น่าจะทำนะครับในเรื่องของของทั้งทั้งเสาแล้วก็ทั้งของของ dark fiber นะครับ อันนี้เป็นอันนี้อาจจะดูยากไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ก็ยังมีการศึกษากันอยู่บ้างก็ก็ตามโครงเดิมฮะหนึ่งสองสามก็อันอันอันแรกก็คือเรียกว่าเป็น passive นะครับอันนี้อันนี้เป็นส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะศึกษาว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะแชร์นะครับ แต่อย่าลืมว่าอย่างที่บอกครับก็จะเห็นเส้น dot dot ที่ผมเขียนตรงกลางนะครับ เขียนว่า legal and structural separation คือถ้าเมื่อไหร่ไม่มีการแบ่งแยกอย่างแท้จริงว่าคุณทำหน้าที่แค่สร้างโครงข่ายอย่างเดียวนะครับ มันจะเกิด conflict of interest มันจะเกิดแบบความไม่ประโยชน์ขัดแย้งกันนะฮะ คือถ้ายังไงผมขายทั้งสามอันผมก็ต้องเอาตัวผมไว้ก่อน แต่ถ้าสมมติว่าผมเคลียร์แน่ๆว่าผมทำแค่ network อย่างเดียวนะครับ แล้วผมทำเพื่อชาติทำเพื่อให้คนแชร์ จุดประสงค์ผมมีอยู่จุดประสงค์เดียว ผมก็จะใช้เงินส่วนเกินเนี่ยไปสร้างเข้าตำบลเล็กตำบลน้อยสร้างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ทำอย่างนี้อย่างเดียว มันก็จะเกิดประโยชน์กับทุกๆ คนมากขึ้น มีเจ้า เอ็ม วี เอ็น โอ มาขอผมใช้ ผมก็ให้ เพราะว่าหน้าที่ผมคือผมต้องการขาย network อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆผมอยากจะขอเน้นแค่ไออันที่ หนึ่ง อันเดียวแค่นั้นนะครับ ส่วนที่ สอง กับส่วนที่ สามพอเราได้หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวสอง สาม มันก็ตามของมันเอง แต่ว่าพอยที่อยากจะให้ดูที่ สอง คือว่าเมื่อเรามีโครงสร้างที่เป็น network ซึ่งเปรียบเหมือนถนนหลวงแล้วเนี่ย จะเป็นคนที่ เอ ดี เอส แอล เอฟ ที ที เอ็กซ์ หรืออะไรที่คนพูดไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี สองจี สามจี ทุกคนก็มาแชร์ใช้ถนนที่ได้เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ แม้กระทั่งอนาคตอาจจะเป็นเรื่องของ broadcast ที่จะทำ ไอ พี ที วี ก็มาแชร์ใช้นี้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆผมจะขอเน้นแค่ในส่วนที่ layer ที่ หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ ในส่วนของ dark fiber กับส่วนของของไอ้ tower อันนี้นะครับ ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่แชร์ใช้ได้นะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยี independent นะครับ จริงๆนี่ก็คงจะเป็นเป็นเป็นภาพภาพสุดท้ายที่อยากจะแชร์นะก็ก็ก็คอนเซปต์นี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่คุยกันว่าสมมติหนึ่งเปรียบเสมือน dark fiber ก็เหมือนถนนหลวง ถนนก็คือถนนนะครับ ไม่ได้พูดถึงเทคโนโลยีนะ ถนนก็คือถนนก็คือ dark fiber ทุกคนใช้ได้หมด คราวนี้ถ้ามีถนนปุ๊บอาจจะมี layer ที่ สอง ก็เอ่อ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move ก็อาจจะเป็นเหมือนรถบัสที่มาวิ่งในนี้ ไม่จำเป็นว่า เอ ไอ เอส ต้องมีถนนของตัวเอง ดี แท็ก ต้องมีถนนของตัวเองนะครับ แล้วก็อันที่ สาม ก็จะเป็นพวก service ต่างๆ ที่มามาแชร์ใช้ได้นะครับ แล้วก็กทชหรือ ไอ เอ็ม ไอ ซี ที ก็อาจจะทำหน้าที่เป็นเหมือนเอ่อเป็นผู้บังคับกฎนะครับ อันนี้ก็อันนี้จะเป็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆเพราะว่าเป็นตุ๊กตามาให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็จะขอหยุดอยู่แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ
ขอบคุณนะคะคุณอดิ